สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ สิบสองปันนา มาดูโรงงาน ก็กำลังสร้าง ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ ก็พอดีผลผลิตเราก็คงจะเสร็จแล้ว ครับ
做那个种子呢，
จัดซื้อค่ะฝ่ายจัดซื้อของทางโรงงาน
ก็ โรงงานครับ
ดังๆ
เป็นเครื่องหีบน้ำมันใช่ไหม เครื่องหีบน้ำมัน เดี๋ยว อันนี้เป็นเครื่องกระเทาะคล้ายๆเครื่องกระเทาะ
喂
คล้ายๆเครื่องกระเทาะ
喂，哎，你好，
เมล็ด
哎，
แต่ไม่ออก
哦，你好，你好，
เครื่องกระเทาะเมล็ด
哦，我现在开头但打个你们。
กำลังเอาใส่ที่นี่ลงไป เพราะออกที่หั่น
这是涂料机，这个是。
啊，我看你这样，你讲的时候就给哥哥西南的福州市，西南，你过来来直接来翻译，啊，这个，李主任，讲了以后你就翻译给他们听。
声音大点。
这边是涂料机，就是果实和饮料，它收进来了就放在，
เป็นเมล็ดที่ยังไม่กระเทาะ
然后，
就放在这里。
啊，对对，就是饮料机嘛，这是。
เป็นลูก
อันนี้เป็นห้องโกดังเก็บวัตถุดิบ เอามาก็เอามาวางไว้ตรงนี้
มันยังไม่สีนะ
อ่ะ
ยังไม่ได้สีเป็นเมล็ด
ยังไม่สีใช่
ความต้องการของ โรงงานเดือน ประมาณเท่าไหร่กี่ตัน
大概一个月要几吨啊？
我也看产量，看那个销售情况了嘛，销售的好，他那个如果是一天开的嘛，60吨，从果实的啊，一天的话，当天可以生产60吨，这种果实。
看产小事情。一天哎，就是这个过时。เขาบอกว่ามันต้องดูตามสภาวะตลาด แต่ว่าปกติเนี่ยทางโรงงานเนี่ยที่ผลิตได้เนี่ยเขาต้องใช้เมล็ดเนี่ย60 ตันต่อวัน
60 ตันต่อวันเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า 60 ตัน
ที่กับที่เป็นเมล็ด
ที่จริง
ไม่ใช่เป็นลูกนะ
果实，
กูช
本是果实，这边是土粮啊，就是这种果实的。
แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ
อ๋อแบบ
60 ตัน
啊，要60 吨啊
คือแบบเป็นลูกนี่60 ตัน
，60吨。
60 ตันก็อยู่ประมาณ20 ตัน
30ดิ
30 ตัน
ตกครึ่งหนึ่งอ่ะ
还有两条线了嘛，
30 ตัน
一条是30吨的。
อันนี้คือขั้นต่ำไง
ขั้นต่ำ
30 ตันปลูกเฉพาะลาวกับไทย นั่นนะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวท่านจะได้สิ่งนั้น
<laughs>
วันหนึ่ง60 ตัน
เปลือกถ้าเราแกะมาแล้วมันจะประมาณ30 ตัน
บางเทื่อบ่ได้ครับ
บ่ได้ ค่อยตั้งเอามาตากแดดมันแห้งเรา
เออมันแห้ง
เอาไทยสิ่งตั้งทางเบิ่ง กิโลนึงนี่ มาแกะเอาเม็ด
แล้วก็ประมาณที่3
ได้
กิโล
5 ขีด
เราต้องเอา3 กิโล
เอาตีดาวมาแล้ว เอาตีดาวตีไอดอน่ะ
อืม
所以对于说我们公司呢，还有好多那榨油的。
ที่นา
อืม
เมล็ดก็ไม่ ผมว่าบ้านเราจะสมบูรณ์กว่านะเมล็ด
คืออย่างนี้
เมล็ดบ้านเราจะสมบูรณ์กว่า
อันนี้เขาจะเขียนชื่อแล้วก็
นะ
เขียนวันที่เขาเอามาส่งใช่
เขารับเข้ามาอืม
แล้วเขาจะเขียนเกรดไว้นะคะสังเกตตรงนี้นะคะเป็นภาษาจีน
อืม
อันเนี้ยค่ะหมายความว่าSacha Inchi ในตัวภาษาจีนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ที่แหล่งที่มาจะเป็นที่12ปันนา
อืม
เสร็จแล้วในตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเป็น เกรดของมันอีกทีนึงก็คือประมาณ
อ่า
เกรด B อะค่ะยังไม่ถึงว่าเป็นเกรดที่ดีที่สุดเสร็จแล้วก็จะเป็นจำนวนนะคะจำนวนแล้วก็น้ำหนักแล้วก็วันที่เขาส่งมาค่ะ
อืมอืม
มันจะเป็นรายละเอียดอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่เมล็ดที่สีแล้ว
อืม
อันนี้ยังเป็นฝักอยู่ นะคะ
ก็ความสมบูรณ์ก็ อืมน้ำหนักผมว่าจะไม่เท่าบ้านเรา
ใช่ คือ อันนี้จะเป็นที่เขาผลิตปลูกแล้วก็ที่12ปันนานะคะ
อืมอืม
คือเมล็ดยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากเขาไม่ใช้ปุ๋ยเขาปลูกแบบธรรมชาติ
อืม
ใส่ในอันนี้ ไหลเงินเข้ากระเป๋าสองบ้านนี่แหละสองคนนี่แหละ
ต้องซื้อเยอะๆนะปลูกเมืองไทยเยอะนะ
โอเค 你们讲，
ปลูกเมืองไทยนี่หลายนะ
这个种子真正得到利益呢，就是
ปลูกให้เยอะๆนะ
好的，一个是这个老人家，看一下这个是一个。
ส่วนตรงนี้ก็เป็นเมล็ดที่เขาสีแล้ว ชื่อสังเกตนะอันนี้จะเป็นชื่อค่ะแล้วก็แหล่งที่มา จะเป็นในอยู่ในเขต12ปันนาเหมือนกันจำนวนน้ำหนัก แล้วก็ที่มันเป็นเกรดของมัน แล้ววันที่ที่ส่งมาแต่ว่าในเกรดในตรงนี้เนี่ย จิลาเห็นเขาเขียนว่ามันเป็นเกรดที่เขาต้องมา ทดลองเครื่องหินน้ำมันซึ่งอาจจะเป็นเกรดที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
โรงงานเราต้องการ ปี
วันละ50 ตัน วันละ50 ตัน
อย่างต่ำ
ต่อปีหนึ่งคูณร้อย
他在问，一年要生产多少？跟他讲，一天就要吃50吨的种子。
如果是生产了，真的是在一天是
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของลาว ประเทศลาวนะคะ เกรดก็เกรดที่2นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้โอเค
有些单子是我们做那个杂的，单子写的那个。
คือที่เราเห็นในวิดีโอในตรงนี้นะคะ มันก็ขนจะมีทั้งประเทศลาว ประเทศไทยและประเทศจีน แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ได้ยินคนที่เขาดูแลวัตถุดิบเขาก็บอกแล้วว่าโรงงานเนี่ยวันหนึ่งเขาหีบได้ ไม่ขั้นต่ำเนี่ย60 ตัน 60 ตันนะคะ ที่เราเห็นกันเมื่อกี้เนี่ย ประมาณเขาใช้เวลาแค่3 วันมันก็หมดแล้ว เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็น ที่ยังไม่ได้สีนะคะ ที่มันยังมีเปลือกอยู่ ก็คือถ้าสีแล้วเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณครึ่งนึง 50% นะคะ โอเค เสร็จจากโกดังที่เขาเก็บวัตถุดิบแล้ว ตอนนี้เราจะไปสู่ เครื่องหีบน้ำมันนะคะ
มันมีเศษอันนี้แล้ว
มันเป็นกระบวนการเลยนะคะ ตรงเนี้ยเราเริ่มจากตรงนี้
อันนี้เป็นเครื่องอะไร
เครื่องหีบ
อันนี้เป็นเครื่องหีบน้ำมันเนาะ
ทั้งหมดเลยกระบวนการทั้งหมดนะคะ
ฮะใช่เหรอ
เดี๋ยวไม่น่าใช่
เครื่องกระทบเหรอ
อันนี้ตัวเช็คตัวแรก น่าจะเป็นว่าเปลือกธรรมดา
那边是脱壳，那主料进来，这边是一次脱壳，这是一次脱壳，一次脱壳了，这个是一次脱壳这样。
ที่เรา ดูกันเมื่อกี้นะฮะมันเป็นเครื่องกระเทาะ ที่ว่าเครื่องกระเทาะเปลือกนอกอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่2นะคะ ที่มันกระเทาะเสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่เปลือกในอีกทีนึง ดูตรงนี้นะคะ
อันนี้เป็นเครื่องกระเทาะเมล็ดใช่ไหม
ใช่ที่ดูเมื่อกี้มันเป็นขั้นตอนที่1ก็คือเปลือกนอกอีกทีนึงอันนี้เปลือกที่ 2นะคะเปลือกใน
อืม อ๋อ นี่พี่ดา เนี่ย
อืมใช่
มันจะเกือบขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นะ
ประมาณใช่
มันจะมาแล้วก็มันจะออกมาเรื่อยๆเอามาเรื่อยแล้วจะเป็นเมล็ดขาว ใช่ไหม
คือมันจะมีหลายเครื่องไงมันเครื่องเดียวไม่ได้เห็นไหม
อ่า
ตรงนี้เขาเขียนมาแล้วว่ามันเป็นเครื่องกระเทาะขั้นตอนที่2ไงเนี่ยค่ะตรงนี้
อืม
แล้วอันนี้เป็นเครื่องที่6อะค่ะ
อืม
A6
อืม
ไปน้ำมันอยู่ค่อยนานยังไกลน้ำมันยังมาออกกัน
ตรงนี้เป็นกระบวนการแช่กระเทาะเฉยแล้วก็ส่งไป
它经过那个筛选
เป็นน้ำมันที่นู่น
来源，它这个
น้ำมันกำมันไปน้ำมัน
就是经过那个
ไปเป็นน้ำมันไปอีกโรงหนึ่งอันนี้เป็นกระบวนการกระเทาะ ที่มาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆแล้วยื่นไปนู้น
ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าโรงงานนี้มันจะเก็บเครื่องเลยเนาะ เป็นเครื่องมาแล้วก็มันจะ
อันนี้นี่อยู่ที่ใกล้ๆอยู่ที่ไกลๆเอาตึงเปิดมาไม่ได้
อันนี้เป็นขั้นตอนที่3แล้วเนาะ
อืมเป็นแป้ง
ขั้นตอนที่ 3เป็นแป้งจะเป็นไอเป็นนี่เนี่ย เป็นเห็นเม็ดขาวแล้วเพื่อ จะป้อนเข้าไปเป็นน้ำมันอีกโรงหนึ่ง
อืม มันหมุนมา เนี่ยค่ะแป้ง จริงๆแล้วถือว่าเป็นตอนที่เรากระทอกเนี่ยไอ้ที่มันสูญเสียใช่
กระเทาะเมล็ดขาว
นะคะ
โอ้ มันก็ มันไม่มิวเลยนี่หว่า
สร้าง
มันก็จะคือคำว่าเกาเนาะ
มันได้ ประมาณ
3 กิโลกว่า
50%
ตัวนี้ ที่ทำ
50%
โอ้มีน้ำมัน
1 กิโลจะได้50ได้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อที่ไทย
ที่ไทย
ที่ไทย
2 โลต่อ1 ลิตร
他在泰国也做了这个工厂，他说大概这种1公斤，他做得到半公升的油。
半公升的油。
มันอยู่ที่สายพันธุ์
我们那个还经过还有个蛋白粉，那个二次榨油，一次榨是
它不是，它那个是小型的榨，它的那个损失率很低，不像这个大型机器嘛，它损失率太高了。
อ๋อมันไม่เหมือนกันเพราะว่าของคุณชัยนี่เป็นโรงงานเล็กป่ะคะ ตรงเนี้ยโรงงาน
มันสูญเสียมันก็เล็กลงใช่
ใช่ใช่
แต่จริง ๆ แล้วโดยถั่วตัวเนี้ยมันก็ประมาณครึ่งหนึ่งอะน้ำมัน
ครีมนะครับเป็นครีมเยอะ
แล้วเราจะมาเสียเวลาในการสกัดออกจากเนื้อ
ใช่
ส่วนที่สูญเสียมันจะเยอะกว่าโรงงานมันใหญ่
ใช่ใช่
อันนี้เป็นของเยอรมัน
德国的是吧？
ของจีนหรือเยอรมัน
这个
เครื่องหีบ
这不是，这是我们辽宁锦州那边。
อ๋อของจีนเนี่ยเหรอคะ
ก็เครื่องหีบมันเป็นของเยอรมัน
ใน个
榨油是啊，榨油是德国的。
เครื่องหีบนี้เขานำเข้าจากเยอรมัน
ครับ
ใช่
ตัวนี้ปั้นออกจากเมล็ดซื้อนะแล้วไป นีบอยู่คุณครับไปรีดอยู่คุณ
หัวใจอยู่เครื่อง
คือจริงๆไอ้ตรงที่มันเสียหายเนี่ยโรงงานเขารองรับหมดแล้ว ส่วนคนที่เขาปลูกเนี่ยเขาขายไม่อย่างเดียว ที่เขาสูญเสียไปเนี่ยนี่ไงมันมาสูญเสียตรงนี้ไงใช่ไหมคนที่ปลูกเนี่ยเขาไม่สูญเสียหรอก
โอเค
再去看一下榨油。
แต่ว่าไม่มีลมแย่ขายกัน เราไม่ไหวแก
ยังไม่แก่
ไม่ไหวแล้ว
ก็ดูอย่างงี้ไม่ต้องไปแย่งกันละพื้นที่ปลูกไปเถอะ มีปัญญาปลูกก็ปลูกไว้
โอเค ต่อไปนี้เราจะไปที่โรงหีบน้ำมันจริง ๆ แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ เนื่องจากว่าเรามาครั้งแรกเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นอะไรยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะไปที่โรงหีบน้ำมันนะคะ ที่เราดูกันเมื่อกี้นะคะ เครื่อง ลงหลังจากลงกระเทาะแล้วก็เสร็จแล้วเขาจะผ่านตรงนี้ค่ะ มาถึงที่ โรงอีโรงนึงซึ่งเขาจะเป็นโรงหีบน้ำมันนะคะ
飞机啊，1点半啊。
对啊，还来得及。เป็นโรงกัน เฮ็ดแบบมันโรงงานเบียร์อะไรนี่ ทั้งทั้งทั้ง
สียังไม่แห้ง อันนี้เป็นที่หีบน้ำมันนะ
ใช่
แต่ว่ายังไม่เสร็จ
โอเคคือเสร็จแล้วไงเนี่ยเขาเตรียมการที่จะหีบแล้วอ่ะ
อืม
骗子别人去打一枪。
อืมต้องมีวัตถุดิบนะ
你这个没什么
รออีก3 เดือนไม่รู้
嗯，就拿你交了。
โรงงานใหญ่ๆ เวลารอ รอประมาณ6 เดือน โรงงานโดยที่สุดแล้ว
他在医院做医院生产，因为这个产业在全国，在我们国家是，就是在世界上现在在国际上最大的。
ถ่ายรูปหน่อยโอ้ย ไอ้ต้นต่อ <laughs> ทีมงานนั้นเข้มแข็ง นะ อะไรนะ
คุณวัฒนา ดูโรงงานแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับผมว่า ปลูกกันเยอะๆเพราะว่าผมถามแล้วว่าวันหนึ่ง60
ค่ะ
ตัน
ค่ะ
60วันละ60 ตันนะครับ
ใช่
พื้นที่อีสานนี่5 ตัน
ก็คือสรุปง่ายๆก็คือให้ปลูกเยอะๆใช่ไหมคะ
ปลูกเยอะๆเลยฮะคือ
ใช่ คือโรงงานทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่โรงเดียวนะคะ มันจะมีทั้งหมดเลยที่เนื้อที่ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ
นี่อันนี้
32ไร่ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะมันจะมีโรงกระเทาะ แล้วก็ส่งมาตรงเนี้ยโรงหีบอะค่ะ
เป็นโรงบรรจุขวด
แล้วก็อาจจะเราก็จะมีโรงที่เขาบรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วเข้าไปข้างในก็อาจจะเป็นห้องพักของพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วงนี้กำลังรันเครื่อง คือโรงงานใหญ่ๆนี่เขาก็ต้องทดสอบก่อนเนาะ1 ถึง 6 เดือนเนี่ยเขาต้องทดสอบการ ทำงานของเครื่องทำอะไรก็พอดีกับผลผลิตที่เราจะออกปีปลายปี57ผมบอกว่า
ใช่
เราต้องรีบปลูกกันแล้วเนาะปลูกแล้วก็คือราคารับประกันที่แน่นอนนะฮะ
ใช่ ค่ะ
มีโรงงานรับซื้อที่มีตัวมีตนคือวันนี้ผมดูมาดูก็คือมาเป็นตัวแทนให้ชาวอีสานหรือว่าให้ทุกท่าน
ค่ะ
ที่จะปลูกในประเทศไทยเนี่ยผมว่า ก็รีบปลูกแล้วก็ คือไม่ต้องลังเลละว่า พืชตัวนี้ถ้าคิดต่อต้น ถ้าเป็น มันสำปะหลังเนาะข้าวโพด แล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยที่เทียบกันต้นต่อต้นเนี่ยผมว่าพืชตัวนี้ต้นหนึ่ง200ขึ้น ถ้ามันสำปะหลังนี่30 บาทยังไม่ถึงเลยทุกวันนี้โลละ3 บาทต้นหนึ่งได้กี่โล5 โลถึงไหมไม่ถึงนะฮะ พริกอย่างเงี้ยถึงไหมไม่ถึงแต่ว่า สมมุติว่ามีที่10ไร่เนี่ยโอเคแบ่งปลูกตรงนี้5ไร่ พวกเราหมดหนี้หมดสินแน่
ใช่
ผมมั่นใจเนาะ
คือเนื่องจากว่ามันเป็นพืชออร์แกนิก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมปลอดสารพิษอันนี้คือสำคัญละปลูกครั้งเดียวใช่ไหมคะมันได้ 20 ปี
ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ อืม ปลูกครั้งเดียว15 ปี 5ปี 20ปีเนาะ
ใช่ไหม คือโรงงานเรารับคือเราทำสัญญาอยู่ที่20ปีไงคะ
อ่าใช่
คือมันไม่ใช่แค่นี้นะคะย่อนมันยังเป็นยาสมุนไพรอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ไป ก็โอเคครับผมมาดูนี่ผมมั่นใจแล้วว่าคนอีสานจะหมดหนี้แน่เนาะถ้าหนึ่งต้องมีการดูแลที่ดีนะพืชตัวนี้หนึ่งดูแลที่ดีเราไม่ต้องใช้สารเคมี สารเคมีฮะหนึ่ง ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้วัวอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นทางเข้าโรงงานแล้วก็จะมีตาชั่ง เวลารับซื้อแล้วก็รถจะเข้ามาผ่านทางนี้นะ อันนี้ตาชั่งกำลังสร้างอยู่เนาะ กำลังสร้างแล้วก็เข้ามาผ่านตาชั่งกันนี่ อันนี้ รองรับเป็นรถเทรลเลอร์ ก็เป็นตาชั่ง เป็นระบบ
คืออย่างนี้นะคะเมื่อกี้จิลาได้สัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่คนนี้อะค่ะคือแกท่านจะเป็นผู้จัดการก็คือรับซื้อดูแลทั้งหมดที่นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคือแกบอกว่าประมาณเดือนหน้าก็จะโรงงานเริ่มจะหีบน้ำมันละเพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างที่เขาลงเครื่องกระเทาะเครื่องหีบอะไรต่างๆอะค่ะในตรงนี้ก็คือปรับเครื่องประมาณอาทิตย์หนึ่งเสร็จอะค่ะก็คือเรื่องหีบประมาณเดือนหน้าทีนี้จะเริ่มเปิดแล้วเพราะว่าทุกท่านก็สังเกตว่าในห้องเราก็เริ่มที่จะเอาผลผลิตเอา ถั่วเนี่ยเก็บเข้ามาในโกดังนะคะ